ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 62 ต่อจากอนิเมะเมื่อแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์พลันเลือนหายไปความมืดก็ถ่ายเทมายังทิศตะวันตกราวกับน้ำท่วม กลืนกินเทือกเขาทั้งหมดตลอดทางของมัน และฝังทั้งแดนโบราณวินาศใต้ท้องอันมืดมิดฉินมู่เองก็คุ้นชินกับทัศนียภาพนี้จึงไม่ใส่ใจกับมันสักนิด ขณะที่เขายกอาหารมาตั้งด้วยผ้ากันเปื้อนคาดไว้ที่เอว แต่ว่าราชามารตู่เถียนเพิ่งเห็นภาพอันน่าประหวั่นพรั่นพรึงเป็นครั้งแรกเขาจึงตกตะลึง และก่อนที่ความมืดจะกลืนกินหมู่บ้านคนพิการผู้เฒ่าร่างสูงเพียวผู้หนึ่งเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าหนังสือที่หลังของเขามวลความมืดกวาดเข้ามาในวินาทีนั้นกลืนกินท้องฟ้าข้ามหมู่บ้านคนพิการไปทางทิศตะวันออกท่านปู่หนวก ฉินมู่เนี่ยถึงกับดีใจเขารีบวางถ้วยและตะเกียบลงเพื่อออกไปต้อนรับอีกฝ่ายเสื้อผ้าของเฒ่าหนวกเก่าซอมซ่อแสดงว่าเขาใช้ชีวิตข้างนอกอย่างยากลำบากเขาวางตะกร้าหนังสือของตนมีอาหารไหมข้าไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวัน อาหารเพิ่งเสร็จพอดี ฉินมู่ก็รีบล้างถ้วยชามตะเกียบมาอีกชุด เฒ่าหนวกนั่งลง และค่อยๆโซยข้าวเหมือนกับ ลืมหายใจไปชั่วจังหวะหนึ่ง ฉินมู่ตักน้ำแกงให้เขาอีกถ้วยหนึ่งและถามว่าท่านปู่หนวก หลายวันมานี้ท่านไปอยู่ที่ไหนมาหางตาของท่านปู่หนวกก็กระตุก แคว้นเหยียนคังข้าไปตามหาเจ้าใบแต่ตามไม่เจอข้าก็ใช้เงินเดินทางไปจนหมดจึงได้แต่ขายภาพวาดของข้า เสียงผู้เฒ่านั้นรวดเร็วอย่างยิ่ง ผู้คนเดียวนี้มีตาหามีแววไม่ข้าถึงกับขายภาพไม่ได้สักกับภาพ และตอนที่ข้ากำลังหิวโหยสุดๆข้าเจอหญิงเฒ่าสีที่ให้เงินทองข้าจำนวนหนึ่งหลังจากเยาะเย้ยข้าอยู่นานสองนานจริงสิอย่าพูดถึงไอ้นักปรุงยาหมอนั่นเอาแต่หัวเราะเยาะข้าที่หาเงินไม่ได้เร็วเท่ากับเขาขายยา ราชามารตูเถียนก็ตกใจแต่แก่ผู้นี้คือยอดฝีมือชั้นเลิศหรือว่าเขาจะเป็นยอดจิตรกรผู้วาดภาพกระบี่เทวะ ยอดฝีมือระดับนี้ถึงกับอดโซจนเกือบตายงั้นหรือ ถ้าเขาไม่มีเงินทำไมเขาไม่แย่งชิงมันมาก็ได้ ฉินมู่ก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ ท่านปู่หนวกตอนนี้โลกเต็มไปด้วยภัยพิบัติใครจะซื้อหาภาพวาดมาเพื่อความสำราญใจกัน หากว่าท่านไม่มีเงินคราวหน้าก็เอาภาพของท่านไปขายที่คฤหาสน์ราชครูได้ ในเมื่อราชครูยินดีใช้เงินทองจำนวนมากเพื่อซื้อภาพวาดของท่านเป็นแน่เฒ่าหนวกเอ่ยว่าข้ากำจัดไพร่พลจักรวรรดิไปหลายพันนาย หากข้าไปที่บ้านของเขาเพื่อขายภาพวาดเขาต้องจับกุมข้าแน่ข้าสู้เขาไม่ได้ ชินมู่ก็ยิ้มเช่นนั้นท่านปู่ก็ไปหาข้าที่โรงเรียนนอกจากเงินทองมากมายข้าก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นข้าสามารถซื้อภาพวาดทุกภาพที่ท่านวาดขึ้นได้ มีเหลือสักภาพไหมในตะกร้าของท่านปู่หนวกท่านขายให้ข้าได้นะข้าจะจ่ายเดี๋ยวนี้ข้าเผามันหมดแล้วเท่าหนวกเอ่ยขึ้นแล้วคนอื่นไปไหน พวกเขายังไม่กลับมาอีกหรือเผาไปแล้ว ชินมู่ก็เจ็บจี๊ดหากราชครูอยู่ที่นี่ด้วยเขาคงต้องกักเลือดออกมาแน่ เขานำแถบกระดาษที่นักปรุงยาและคนอื่นเขียนทิ้งไว้ออกมาให้กับเท่าหนวกอ่าน ลายมือพวกเขานี่อัปลักษณ์เสียจริง ข้าจะนอนหลับพักผ่อนดีๆสักคืนก่อนค่อยออกไปตามหาพวกเขาและหมอนี่เป็นใคร ตอนนี้เขาเพิ่งสังเกตเห็นราชามารตู่เถียนและราชามารก็เอ่ยด้วยความภาคภูมิใจ ข้าคือนายแห่งตู่เถียนเจ้าผู้ปกครองโลกตู่เถียนเจ้าไม่จำเป็นต้องถวายความเคารพข้าหรอกนะ เขาน่ารังเกียจสุดๆเท่าหนวกลุกขึ้นกลับไปที่ห้องตัวเอง ข้าคือนายท่านราชามารของตู่เถียนนะ ราชามารเนี่ยก็เถียงกลับ ชินมู่บอกว่าราชามารท่านปู่หนวกไม่ได้ยินเสียงของเจ้าหรอกนะเหลวไหลสิ้นดีข้าเพิ่งได้ยินที่เจ้าพูดอยู่เมื่อครู่เอง ชินมู่อธิบายบางทีเขาก็ได้ยินบางทีเขาก็ไม่ได้ยิน ราชามารตู่เถียนก็เดือดดาลชินมู่ทำความสะอาดถ้วยชามและตะเกียบ ราชามารอย่าเดินเตะเตะออกไปข้างนอกตอนกลางคืนความมืดนี้อันตรายร้ายกาจมาก ราชามารตู่เถียนก็รับคำหลายครั้งและคิดในใจ ในเมื่อเจ้าเด็กร้ายกาจนี่ไม่กล้าเข้าไปในความมืดเช่นนั้นนี่ก็เป็นเวลาดีสุดที่ข้าจะหนีไป ข้าเพียงแต่ต้องเข้าไปในความมืดแล้วก็สลัดเขาหลุดไป จากนั้นข้าจะสามารถ ตั้งพิธีอัญเชิญร่างจริงของข้ามาได้ ในไม่นานนักชินมู่ก็หลับ และมีเสียงกลดังออกมาจากห้อง ราชามารก็เริ่มย่องด้วยปลายเท้าที่เบา รูปสลักหินในสี่มุมของหมู่บ้านเปล่งแสงสภาพข้างนอกโดยรอบนั้นต่างมืดมิดแต่ทว่าสถานที่ซึ่งแสงจากรูปสลักเหล่านี้ส่องไปไม่ถึงเป็นความมืดมิดดุจน้ำสีดำไม่อาจมองเห็นราชามารตูเทียนไปที่ทางเข้าหมู่บ้าน ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนเขาจะยื่นนิ้วออกไปเลยได้ยินเสียงกัดเมื่อเขาดึงมือกลับมาก็อึ้งนิ้วของเขาหายไปและถูกบางอย่างในความมืดกัดกิน ราชามารตูเทียนนั้นตกใจ มีใครอยู่ในความมืดนั้นหรือ ความเงียบงันก็ดังออกมาผ่านไปสักพักเสียงอันร้ายกาจก็ดัง แล้วเจ้าล่ะใครราชามารตูเทียนก็คึกคักและเขากำลังจะกล่าวแต่มีเสียงพูดขึ้นเจ้าทำอะไรอยู่ทำไมถึงพูดภาษามาร ราชามารตูเถียนเห็นเท่าหนวกปรากฏข้างหลังเขาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ หูของเจ้าหนวกนี่ไวจริงๆช้าก่อน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนหูหนวกหรอกหรือเท่าหนวกอ้าปากหาวและยกพู่กันขึ้น เขียนคำว่าตึงบนล่างราชามารก่อนจะกลับไปนอน ราชามารตูเทียนขยับไม่ได้ เขาหมายจะอ้าปากพูดอะไร แต่เสียงก็ไม่มี วันถัดมาชินมู่ก็ตื่นขึ้นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารกิเรนมังกรคาบอ่างล้างหน้าเข้ามา วางตรงหน้าฉินมู่ก่อนจะนั่งรออาหารของตน เท่าหนวกก็นั่งกินส่วนของตัวเอง มู่เอ๋อข้าจะออกไปค้นหาผู้ใหญ่บ้านและคนอื่น ให้กลับมาทันปีใหม่ ส่วนเจ้ากับหมาตัวใหญ่ของเจ้า จงอยู่เฝ้าที่นี่และดูแลบ้าน ฉินมู่นั้นรับคำกิเรนมังกรที่กำลังกินอาหารอยู่อร่อยก็ตกใจข้าไม่ใช่หมาตัวใหญ่ข้าเป็นสัตว์มงคลครึ่งมังกรครึ่งกิเลน เท่าหนวกไม่ได้ยินที่เขาพูดและเดินออกไปจากหมู่บ้าน เขายกพู่กันขึ้น เขียนวาดมังกรบนท้องฟ้า จากนั้นก็ขี่มัน ราชามารตูเทียนยังคงยืนอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน ไม่อาจขยับได้ ชินมู่เก็บถ้วยชามและตะเกียบ เอ๊ะ เจ้าลิงยักษ์อสูร เจ้าตัวใหญ่ทำอะไรอยู่ช่วงนี้ ข้าน่าจะนำของขวัญไปให้เขาด้วย เขาเห็นราชามารตูเทียนจึงส่งยิ้มให้ ก่อนจะพูดภาษามาร ราชามารตูเทียนก็ตกใจ ไอเด็กผีนี่ก็รู้หรือ ชินมู่ให้กิเรนมังกรเฝ้าหมู่บ้าน ส่วนเขามุ่งหน้าไปยังวัดสะกดเพศภัย ไม่ทันเขาจะเดินไปได้ไกล เขาก็ได้ยินเสียงสรรเสริญนามพระพุทธองค์ อามิตรพุทธ เจ้าลัทธิมาร เสาะหาจนรองเท้าสึกหลอยังไม่พบผ่าน แต่ครั้งเมื่อไม่ได้หาก็ได้พบผ่านไม่คิดเลยว่าหลวงจีนน้อยผู้นี้จะได้พบกับเจ้าลัทธิที่นี่ หลวงจีนในเสื้อผ้าขาดวิ่นปรากฏตัวข้างหน้าเขา ทั้งคู่ต่างก็ตกใจ ฉินมู่จดจำหลวงจีนได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่โจมตีเรือสมบัติของเขา ในแคว้นเหยียนคัง เขาได้ใช้กระบี่ผู้พิทักษ์สร้างบาดแผลที่ขาของหลวงจีนนี้ แต่ก็ยังวิ่งตะบึงได้ ข้าควรเรียกหาเจ้าว่าอย่างไรหลวงจีน ฉินมู่ยิ้มมองไปโดยรอบ เมื่อไม่เห็นหลงเจี้ยวนั้นและคนอื่น เขาก็โล่งอก เห็นชัดว่าหลวงจีนผู้นี้ถูกปีศาจลากไม้แห่งสันเขาโดดเดี่ยวไล่ล่า และประสบเคราะห์ซ้ำซากมากมายในแดนโบราณ หนึ่งในอุปสรรคเหล่านั้นทำให้เขาพลัดพรากจากหลงเจี้ยวนั้นและคนอื่น เมื่อหลวงจีนวิ่งหน้าตั้งมาด้วยความแตกตื่นก็บังเอิญมาพบฉินมู่ ชื่อทางธรรมของหลวงจีนน้อยผู้นี้คือ ป้ายฉือ หลวงจีนน้อยป้ายฉือเงยหน้าขึ้น น้ำตาสองสามหยดก็หลั่งไหลออกมา และเอ่ยว่าพุทธองค์นั้นเปี่ยมด้วยเมตตา บุญกุศลของหลวงจีนน้อยกำลังจะสร้างสำเร็จในสุดเจ้าลัทธิ เจ้าก่อกรรมทำเข็ญมากเกินไป ดังนั้นให้หลวงจีนน้อยผู้นี้ส่งเจ้าไปสู่สุคติ ชินมู่เอ่ยว่าหลวงจีนเจ้าว่าข้าก่อกรรมทำเข็ญมากมายเกินไป ช่วยบอกสักกรรมชั่วที่ข้าเคยกระทำหน่อยได้ไหม เพื่อให้ข้าตายอย่างยินยอมพร้อมใจ หลวงจีนป้ายชื่อมีจิตสังหาร เขาพุ่งมาด้วยแสงแห่งธรรม เจ้าเป็นเจ้าลัทธินั่นคือกรรมชั่วใหญ่หลวงที่สุดที่เจ้าก่อ หากว่าชาติหน้าเจ้าได้เกิดมาอีก จงเกิดเป็นคนดีๆเสียล่ะ วัชิระไร้พ่าย แสงพุทธธรรมสาดส่องเจิดจ้าจากหลวงจีนป้ายชื่อ และกล้ามเนื้อเขาก็ปูดขึ้นกลายเป็นสูง 4-5 วา ไม้เท้าพระเก้าห่วงก็ขยายใหญ่ราวกับดวงอาทิตย์กลมโต เบื้องหลังศีรษะพระพุทธรูปมหึมา นั่นคือวิชาวชิราไร้พ่ายของลัทธิพุทธ วิชาที่จุดเด่นตรงทักษะเทวะของร่างเหนือ มีวิชามากมายหลายประเภทในลัทธิพุทธ จุดเด่นของบางวิชาอยู่ที่กรอบคิดจิตใจ พวกเขาจึงฝึกปือเวทมนต์และทักษะเทวะหลายอย่าง ส่วนอีกด้านคือจุดเด่นที่ปัญญาญาณและฝึกปือเพลงดาบเพลงกระบี่ ยังมีพวกแนวสำนักวิชาบู ซึ่งมีจุดเด่นที่ทักษะเทวะของร่างกาย แม้ว่าวชิระไร้พ่ายจะยึดแนวทางของวิชาบู แต่มันแตกต่างจากที่อื่นๆ มีเวทมนต์บางอย่างผสมผสานเข้าไปในวิชานี้ แต่ทว่า มันไม่เหมือนกับการประสานวิชาบูและเวทมนต์ของคณบดีป้าซ่าน เวทมนต์ของวชิราไร้พ่ายนั้นถูกซ่อนอยู่ในไม้ก้าวพระและลูกประคำ เมื่อฝึกปือกับ ไม้เท้าพระและลูกประคำของตนทุกๆวัน หลวงจีนจะไล่คาถาพระสูตรไม่หยุดยั้งเพื่อขัดเกลาความคิดชั่วร้ายของตนเข้าไปในลูกประคำ ผนึกทักษะเทวะในพระสูตรพุทธเข้าไปในไม้เท้าพระ เมื่อถึงเวลาต่อสู้พวกเขาสามารถปลดปล่อยความคิดชั่วร้ายในลูกประคำแปรเปลี่ยนร่างเป็นท่ารบอันดุเดือด ส่วนเวทมนต์ในไม้เท้าพระก็เป็นวิธีการจู่โจมศัตรูไม่ทันตั้งตัวจากการลอบโจมตี ฉินมู่เคยพบพานจุดแข็งของวิชาวชิระไร้พ่ายมาก่อน วิชานี้จะเปลี่ยนร่างผู้ใช้ให้แข็งแกร่งทนทานเป็นอย่างยิ่ง โดยการจำแลงเป็นยักษ์สาวชิรา ถึงขั้นที่คนผู้นั้นสามารถต้านรับการโจมตีของกระบี่ผู้พิทักษ์ได้ ยิ่งไปกว่านั้น พละกำลังของหลวงจีนจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ขณะเขาสามารถกดเรือสมบัติของฉินมู่ให้จมลงไปได้ ฉินมู่ขับเคลื่อนวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะ และร่างกายก็สั่นสะเทือน ลำแสงทองสายหนึ่งฉายฉาบลงมาจากท้องฟ้าถ่ายเทใส่ร่างเขา แปรเปลี่ยนเป็นร่างเนื้อของเขาให้เป็นเทพเจ้าร่างทอง มีกรงเล็บขน ศีรษะพยัคฆ์งอกเงยออกมาจากร่างกาย ขณะเหยียบอยู่บนมังกรคู่ และถือขวานศึกสำริดสองคม ก่อรูปขึ้นจากปานชีวิต ดูเหมือนราวกับขวานจามไม้ขนาดยักษ์ งูทองคำห้อยอยู่ที่บริเวณใบหูข้างซ้ายฉินมู่ และขนฟูขณะที่ สูดปานทองเข้าออก ที่ตอนนี้เขาใช้อยู่ก็คือ วิชาแห่งเจ้าครองธาตุทอง เทวจำแรงที่แปลงร่างเขาให้กลายเป็นเทพครองดาวศุกร์ผู้ควบคุมปานทองทั้งหมดในจักรวาล มีความลับมากมายซ่อนอยู่ในขั้นห้าธาตุและเดิมทีฉินมู่ก็มีความสำเร็จสูงส่งในขั้นนี้ โดยการชี้แนะของราชครูการฝึกปือเทวจำแรงของเขาจึงก้าวหน้าอย่างมาก คองดาวธาตุทำให้เขาเหนือล้ำกว่าผู้ฝึกยุทธฝีมือแก่งคนอื่นในขั้นห้าธาตุไปหลายโยชน์ วิชาของมารร้ายจริงๆหลวงจีนป้ายชื่อเห็นการจำแลงของฉินมู่และยิ้ม ก้าวควงบริเวณไม้เท้านั้น ก็สั่น และขยายใหญ่ขึ้นฟาดลงมาอย่างดุเดือดราวกับค้อน เมื่อขวานศึกสำริดของฉินมู่ปะทะกับไม้เท้า ก็เกิดเป็นคลื่นร้ายแรงระเบิดขึ้นมาระหว่างการต่อสู้ ฉินมู่กระเด็นออกไปอย่างต่อเนื่องจากแรงสั่นสะเทือน มังกรคู่ใต้เท้าเขาก็บินออกไป นับตายพันรอบร่างของหลวงจีนป้ายฉือม้วนพันเขาเอาไว้จังหวะนั้น บ่วงทองบนไม้นั้นก็โบยบินโจมตีใส่หัวฉินมู่ทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาฉินมู่ถูกดีดกระเด็นกลับไปถึงอย่างไรก็ตามหลวงจีนป้ายฉือก็อยู่ในขั้นหกทิศ และเขาก็ฝึกปือวิชาเทวะที่มีเร่กลมากมายซุกในหีบ ด้วยการกระทืบหนึ่งครั้ง มังกรทองสองตัวก็แหลกเป็นชิ้นๆเขาคว้าจับไม้เท้าของเขา และทะยานออกไป ก้าวควงทองก็บินกลับมาเกาะที่ไม้เท้า ระหว่างที่เขาทะยานขึ้นไป หลวงจีนป้ายฉือฟาดไม้เท้าออกไปทุบตีฉินมู่เท้าของฉินมู่ก็เหยียบอยู่บนนั้นและไม่อาจหยุดยั้งตนเองไม่ให้เลื่อนถอยได้จนเกิดเป็นหลุมลึกขวานศึกสำริดในมือก็แหลกละเอียด หลวงจีนป้ายฉือพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเขามาประชิดเบื้องหน้าภายในไม่กี่ก้าว ไม้เท้าของเขากวาดซัดไปมีเสียงตู้มดังสนั่นเมื่อฟาดใส่ฉินมู่จนกระทั่งอีกฝ่ายยืนไม่ติดพื้นและกระเด็นออกไปไม้เท้าพาก็ส่งเสียงหึ่ง ก้าวควงก็กระทบกันเมื่อฟาดลงไปบริเวณหน้าอกฉินมู่ซัดเขากระเด็นเป็น150 วาทำลายป่าจนลาบ มุทาของเขาพระสุเมน หลวงจีนป้ายชื่อเหินขึ้นไปบนอากาศเริ่มร่ายคาถาเมื่อเขาฟาดฉินมู่ด้วยฝ่ามือพื้นพระสุธาก็สั่นไหวต้นไม้หักโค่นเผยเห็นรอยฝ่ามืออันใหญ่เกือบ1 ไร่จมลึกลงไปในพื้นขณะเดียวกันรูปเงาของเผ่าพระสุเมนก็ปรากฏเหนือรอยฝ่ามือนั้นด้วยอักขระบาลีจำนวนมากที่หมุนรอบๆอามิตรพุทธมารร้ายแห่งฝ่ายมารถูกกำจัดในที่สุดโดยการก่อกุศล ผลบุญของหลวงจีนน้อยผู้นี้ หลวงจีนป้ายชื่อร่อนลงอย่างพื้นถือไม้เท้านั้นในมือ และพนมมือข้างหนึ่ง ยืนอยู่นอกหลุม ก่อนเอ่ยว่าหลวงจีนน้อยผู้นี้ไม่ใช่ผู้ที่นิยมชมชอบการเข่นฆ่า และที่ลงมืออย่างอำมหิตวันนี้เพียงแต่เพื่อกำจัดความชั่วร้ายออกไปจากโลกล่า ไม่มีทางเลือกใดหลวงจีนน้อยจะสวดคาถาจากพระสูตรกับชาติในแดนสุขาวดีส่งวิญญาณบาปหนาของเจ้าลัทธิไปสวงสวรรค์ เพื่อไม่ให้ก่อกรรมทำเข็ญอีกต่อไปขณะเขากำลังสวดคาถานั้นเขาก็รู้สึกขนหัวลุกแล้วรีบกระโดดหนีพื้นดินปีแตก และพร้อมกับหนามสีทองปรากฏขึ้นมา ไม้เท้าของหลวงจีนก็ถูกฟาดลงไปก้าวห่วงก็ซัดกวาดไปโดยรอบทำลายหนามแหลมปานทอง จากนั้นเขาก็เห็นเงารูปเขาพระสุเมรุถล่มลงมาเมื่อปานทองเข้ามารวบรวมและก่อรูปเป็นแสงกระบี่จำนวนไร้ประมาณ จากนั้นก็หลอมรวมเข้ามาเป็นหนึ่งกลายเป็นแสงกระบี่ยาวถึง5 วาแทงไปยังหน้าอกของหลวงจีนป้ายชื่อ หลวงจีนเองก็รู้สึกเจ็บปวดเมื่อหน้าอกเขาถูกแทงด้วยแสงกระบี่เขากู่ร้องออกมา เสียงพระพุทธองค์ก็เปล่งออกมาจากรูปประคำที่ห้อยอยู่บนคอ อักษรรูนถ่ายเทออกมา และก่อเป็นข้อความพระสูตรที่วิ่งวนรอบๆเหมือนข่วงอันล้อมรอบแสงกระบี่ ไว้หลายชั้นเมื่อพระสูตรนั้นหมุนวนไปแบบไม่หยุดมันก็ชะงักแสงกระบี่ไว้ได้ในที่สุดในจังหวะนั้นเองพันมีประกายแสงปรากฏเบื้องหน้าหลวงจีนป้ายฉือ และ มีคลื่นยักษ์โหมท่วมฟ้าเบื้องหน้าเขา ตรงหน้าคลื่นยักษ์นั้นฉินมู่ได้แปลงร่างเป็นเทพครองดาวพุธผู้ครองธาตุน้ำอันมีลำตัวเป็นงูและ เส้นเกศาสีแดงซึ่งถือสามง่ามไว้ในมือ สามง่ามนั้นแทงตรงไปยังหลวงจีนป้ายฉือ และคลื่นยักษ์ก็โถมขึ้นมาแปรเปลี่ยนเป็นมุทาขนาดมหึมาที่กดทับลงมายังศัตรู หลวงจีนป้ายฉือก็กู่ร้อง แสงพุทธธรรมของเขาฉายส่องลงมา เขายกมือขึ้นป้องกันแต่พบว่าพานุภาพอันไร้ขอบเขตนั้นกำลังโถมทับใส่เขาซัดเขากระเด็นไปอย่างไร้ปาณีสามง่ามนั้นไปถึงหน้าอกของเขา และแปรเปลี่ยนเป็นมังกรสามเศียรพุ่งทะลวงกดดันใส่ร่างกาย เขาได้ยินเสียงปั้งดังสนั่นคลื่นร้ายกาจนั้นกระแทกลงมาอย่างพื้นสร้างเป็นหลุมลึกรอบๆตัว คลื่นน้ำจางหายหลวงจีนป้ายชื่อก็รีบลุกขึ้นตรงหน้าอกเขา เป็นสัตว์ประหลาดร่างคนศีรษะวัวที่กำลังเหยียบมังกรเพลิงสองตัวใจกลางระหว่างคิ้วของสัตว์ประหลาดเปิดออก ยิงลำแสงออกมา หลวงจีนป้ายชื่อก็ยกมือขึ้นเพื่อป้องกันคอแต่ก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกกรีดที่ฝ่ามือสองนิ้วของเขาถูกสะบั้นความแตกตื่นก็ผุดขึ้นในใจเขาคว้าไม้เท้าก้าวข่วงนั้นทุบออกไป หัวไม้ก้าวก็พันขยายขึ้นแปรเปลี่ยนมหึมาหัวไม้เท้าพันขยายออกไปเท่าภูเขา ขณะอีกมือเขาผนึกมุทาที่ฟาดซ้ำอีกแรง ฉินมู่จำแลงเป็นเทพครองดาวอังคารและคำรามเกี้ยวกาดพละกำลังเขาไร้ขอบเขตน้ำเต้าไฟก็ปรากฏเบื้องหน้าเขา เมื่อเขาคว้าน้ำเต้าไฟไว้ในอ้อมแขน ไฟแท้ก็พวยพุ่งออกมา เพลิงไฟแผดเผาไม้เท้าก้าวข่วงนั้นจนแดงฉานโลหะหลอมเหลวไหลออกมาจากมัน หลวงจีนป้ายชื่อก็ตื่นตระหนก ไม้เท้าพระเก้าข่วงเป็นอาวุธวิญญาณที่เขาบ่มเพาะมาด้วยความอุตสาหะทั้งชีวิต และยังได้รับการปลุกเสกจากพระพุทธองค์ ทว่ามันไม่อาจป้องกันไฟแท้สมาธิได้ในขวดน้ำเต้านั้น และหากว่ามันหลอมละลายเขาจะสูญเสียอาวุธคู่ใจ แต่บัดนี้ไม่ใช่เวลาจะไต่ตองเรื่องนี้เขาได้แต่เสี่ยงว่าอาวุธของเขาจะโดนทำลายก่อนหรือเขาจะฆ่าฉินมู่ได้ก่อนขวดน้ำเต้าไฟระเบิดการโจมตีมังกรเพลิงสองตัวใต้เท้าฉินมู่ก็แหลกละเอียด หลวงจีนป้ายชื่อรีบตามติดด้วยมุทาของเขาพระสุเมน ร่างฉินมู่ก็สั่นแสงสีเขียวก็ส่องลงมาจากฟากฟ้า และเขาก็จำแลงร่างเป็นเทพครองดาวพฤหัสผู้ครองธาตุน้ำ อันมีศีรษะเป็นมนุษย์แต่ลำตัวเป็นเหมือนป่ากระพือ และลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อหลบเลี่ยงมุทาของเขาพระสุเมน เมื่อเขาขึ้นไปบนอากาศเหนือหลวงจีนป้ายฉือแส้ในมือนั้นก็ตวัดออกไปโจมตีหลวงจีนในจังหวะที่หลวงจีนยกมือเขาเพื่อป้องกัน เขาก็พลันพบว่ามีบางอย่างผิดปกติแส้นี้กลับอ่อนนุ่มเป็นอย่างยิ่งและม้วนพันไปรอบๆแขนของเขาเหมือนงูเขียว แส้นั้นขยายใหญ่และม้วนพันรอบตัวเขาเอาไว้ ในจังหวะนั้นแส้กิ่งหลิวก็หนาใหญ่เท่าถังน้ำแปรเปลี่ยนเป็นต้นหลิวมหึมาพันธนาการเป้าหมายไว้อย่างแน่นหนา ในเวลาเดียวกัน มังกรเขียวสองตัวใต้เท้าฉินมู่ก็แปรเปลี่ยนเป็น ปานสีเขียวสองริ้วที่มุดเข้าไปในรูจมูกของหลวงจีน กำเนิดมาในโลกด้วยตัวเปล่าจากโลกนี้ไปด้วยตัวเปล่าหกสัมผัสปิดผนึกหลวงจีนป้ายชื่อผนึกประสาทสัมผัสทั้งหกเข้าไว้ สองริ้วปานสีเขียวก็ไม่อาจมุดเข้าไปในร่าง และถูกป่นทำลายจากแสงพุทธธรรม ลูกประคำที่คอเขาระเบิดออกมาความคิดชั่วร้ายหลั่งไหลออกมาจากพวกมันกลับคืนสู่ร่างกาย ความชั่วร้ายในหลวงจีนป้ายชื่อปะทุขึ้น เขาคำรามร่างเนื้อเขาขยายขึ้นอีกครั้งทำลายต้นหลิวที่มัดเอาไว้จนกระจุย เมื่อปีดาพุทธของข้าพิโรธขึ้นมาแม้แต่สวรรค์ยังต้องหลีกทางตายซะไอปีศาจเมื่อเขาตะโกน ฉินมู่ก็จำแลงร่างอีกครั้งแปรเปลี่ยนเป็นร่างงูศีรษะมนุษย์ขณะที่ประตูน้อมสวรรค์ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขาด้วยสองมีดเฉือนหมูในมือ เขาบุกตะลุยใส่ศัตรูเสียงก็ระเบิดแสงพุทธธรรมและประกายไฟระเบิดออกมาตัวหลวงจีนป้ายชื่อและบนร่างเขาไม่เกิดริ้วรอยใดๆจากมีดเฉือนหมูปีดาพุทธข้ามีร่างวชิระไม่มีอะไรทำลายมันได้ หลวงจีนป้ายชื่อนั้นสีหน้าบิดเบี้ยว และไม้เท้าในมือก็ฟาดใส่ฉินมู่อย่างดุเดือด มีดของฉินมู่ก็ปะทะกับมัน และเกิดเสียงดังขึ้นขับไล่นกและสัตว์ป่าทั้งหมดให้ออกไปจากบริเวณนี้ มีดในมือฉินมู่ก็แตก และระเบิดออกไม่อาจทนพานุภาพมหาศาลจากการต่อสู้ครั้งนี้ได้ ในเวลาเดียวกัน ไม้เท้าพระในมือของหลวงจีนก็ระเบิดขึ้นตายซะ หลวงจีนป้ายชื่อกรีดร้องหมัดของเขาหนักหน่วงมากราวกับขุนเขา ฉินมู่ก็คำรามเกี้ยวกาดกล้ามเนื้อเขาก็ใหญ่ขึ้นเมื่อประกายสายฟ้าแล่นเขาไล่ลำ ฟ้าคำรามแปดจู่โจมมังกรเขียวก็พุ่งไปพุ่งมาปะทะกับหลวงจีน ยักษ์น้อยสองตนแลกหมัดกันดูเดือดทันใดนั้นกระบี่ผู้พิทักษ์ก็พุ่งออกมาแทงเข้าใส่ดวงอาทิตย์ใหญ่เบื้องหลังหลวงจีนด้วยความเร็ว หลวงจีนก็แตกตื่นรีบยกมือขึ้นป้องกันแต่ในวินาทีนั้นฉินมู่ก็ต่อยออกไปราวกับแสงตะวันแผดเผาวิญญาณ ดวงวิญญาณหลวงจีนป้ายฉืนก็วูบวาบไปชั่วขณะปล่อยให้กระบี่ผู้พิทักษ์แทงทะลุตะวันดวงใหญ่ข้างหลังศีรษะวชิราไร้พ่ายของเขาก็แตกทำลายร่างกายเขาเริ่มหดฉินมู่ซัดอีกหมัดเข้าไปข้างเขา และกระดูกในร่างหลวงจีนก็เริ่มสั่น และเหมือนจะหัก ฉินมู่ก็ต่อยแบบไม่ยั้ง คล้ายจะสร้างความสาหัสให้แก่หลวงจีน เขายิ่งตื่นตระหนกมากขึ้นเขาหันกายกลับเพื่อวิ่งหนีโดยการสับตีนแตกฉินมู่ก็ตกใจความเร็วของท่าหลบหนีว่องไวมากเขาวิ่งหนีไปด้วยความเร็ว 6-7 หลีภายในอึดใจเดียว จากนั้นเขาถึงยั้งเท้าเพื่อให้ดอกบัวบานมารร้ายผู้นี้แข็งแกร่งเหลือเกินในเมื่อเขามีเร่กลมากมายก้นหีบแต่ความเร็วเขาไม่เร็วเท่าไหร่ ดังนั้นเขาไม่ทางไล่ตามข้าทันแน่ ข้ายังมีเวลากลับไปตั้งตัวได้ ขณะเขาคิดเสียงตู้มกระดังเขารีบเลี้ยวหลังในตอนนั้นเขาได้แต่ตกใจเมื่อเห็นฉินมู่ทะลวงอากาศราวกับเหินบิน ความเร็วเขายิ่งยวดขนาดที่ว่าหลวงจีนไม่อาจมองเห็นเงาร่างเขาได้ด้วยซ้ำ หมัดฉินมู่ก็โจมตีใส่หลวงจีน โจมตีใส่หัวของเขาจนระเบิดในท้องฟ้าโลหิตมากมายนั้นสาดกระเซ็น มังกรเขียว5ตัวนั้นก็เลื้อยไปเลื้อยมา หลวงจีนโง่ข้าต่อให้เจ้าวิ่งไปก่อนอีก10 หลีก็ยังได้โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ